สวัสดีครับ ใครมาเอ่ยครับโอ้บรรทุกกล้วยเต็มคัน เฮ้ยสุภาษามากินได้เลยนะ
เฮ้ยสุภาษาก็มาบอก
สุภาษาช้างดังมาแล้ว
อุ้ยอุ้ยเจอตังค์เฮ้ย
มาบอก
จะได้ตังค์
แตก โอ้ย
ดูดี อะไรเนี่ย อะไรเนี่ย
โอ้โชคหมานนะครับโชคหมาน
มาส่งกล้วยได้ตังค์สวย
หมานแล้วหมานแล้วหมานแล้วโอ้แสดงว่าบ้านนี้หมานนะครับ
บ้านนี้มีตังค์เยอะ
ตังค์เยอะ
ตังค์เยอะจนเฮีย
เสียงใครมาเอ่ย
ตังเยอะเฮียสร้างเฮียทรายเลย
เฮียสร้างเฮีย
เฮียสร้างเฮียใส่ดิ ตั้งหลาย โอ้ยทำไงดีวะจ้าเอาน้องเองเอาน้องเองเอาไปซื้อเลย
สามาครับมา ช้างดังมาครับ น่ารักมากเลยครับ มา คุยกับพ่อเนี่ย เส้นใต้บอกรูน ตามมาตาขอโทษนะครับมัน สถานที่มันอะไรนะ แคบหน่อยโอ้ เจอช้างดัง
มาจากคุณแม่สมคิดค่ะป้อนน้องสุพรรษาและ
เจ๊
กำลังมา
ฮะ ครับวันนี้ดีใจมากเลยครับผมดีใจมากครับพอช้าง นี่ ทองเพชรเป็นหลานนะครับนี่หลานคุณลุงมาเยี่ยมนะครับนี่ หลานนะครับ
ไปกินกล้วยได้
พายอะไรนะ
กล้วยได้สาดิ
อะไรนะ
ดูครับ
สีดออะไรนะ สีดอสิริมงคลนะครับ ทองเพชรเป็นหลานนะครับเนี่ยหลานเพราะว่า
สุภาษาร้องตาม ไอ้
เพชร
จิสุภาษาของตามโตบอก
ห้องตามสาวผมครับ
อ๋อพี่สาวอ๋อ
ไม่เอาช้าไม่เอา
นาย
โอ้ยยังเบิด
โอ้ยมงคล
มึงถือกล้วย มึงอย่าเสียงกับมันอยู่ล่างมึงอย่าเสียงเอาไว้ก่อน
พูดไม่เป็นไรเยอะตากล้องอยู่
คุณได้เป็น
เอ๊ะ เป็นมือกองเลย
ไอ้ตั้มเสื้อคู่นี่คู่ชีวิตคู่ชีวิต คู่ชีวิตกันเนาะ
สวัสดีครับ มาแล้วครับผมโอ้ยใส่หมวกมาแต่ไกลเลยครับ โอ้ พ่อใหญ่ศรีไทยมานะครับบารมีมากเลยครับ พ่อไหมนะครับพ่อไหมโอ้ยพ่อไหมครับผม
ได้มาเยี่ยม มา เมื่อเช้าไม่เจอ
ไม่เจอบ่ เมื่อกี้มีธุระนะครับโอ้ยอันนี้โยนอ้อยไปให้เลยครับ โอ้น้องตาครับ ครับผม ตาเอาเพื่อสั่งไหม ดูทองเพชรมั่วเลยครับดีใจมากครับ
ว่าทำเพชรเลยจิคือ
ครับผมนี่ก็เพื่อนจินะครับเพื่อนจิมาเยี่ยม
เดี๋ยวขึ้นทองเพชรนะครับ
ครับผมโอ้นี่คือ วันนี้บารมีมากเลยครับผม พ่อเรียนก็มานะครับ
วันนี้มาเอาบุญครับผม
เอาบุญใช่ไหม
ครับผม
โอ้โห
บุญนะครับมากินอาหารออนไลน์เอาบุญใหญ่ครับ
ได้บุญใหญ่นะครับโอ้โหนี่คือได้บุญใหญ่นะครับ
ถอย
พ่อเรียนนะครับนี่
ช้าง14 เชือกครับวันนี้ครับ
14 เชือก
ครับผม
โอ้โหสุดยอดเลยครับผม14 เชือกนะครับ นะครับผม
ครับวันนี้ก็เลยแวะมาเยี่ยมบ้าน
แวะมาเยี่ยม
ครับผม
ครับผมโอ้ดีใจมากเลยครับ
ครับผม
ดีใจมากเลยครับ เอา
มาเล่นกับน้องทองเพชรครับวันนี้
ครับผม
อะไรบ้างวันนี้
วันนี้ครอบครัวทองเพชรว่าจะขาย อะไรนะขายอาหารเพื่อสมทบทุน บุญกฐิน ครับตอนค่ำครับ
พอได้ไปช่วยไหมช้างนี่
ครับ
พอได้ไปช่วยไหม
วันนี้ตอนค่ำนะครับตอนค่ำ
ไม่ช้างพอได้ไปช่วยงานไหม
โอ้ไปแต่คนนะครับพอดีมีโรงทานนะครับเราไปจัดโรงทานนะครับ เราเลยไม่ได้เอาช้างไปพอดีไม่มีใคร ทำโรงทานนะครับโอ้เพื่อนกันนะครับ
ว่างไหมรถ รถว่างไหมรถ
รถว่างอยู่ครับรถว่างอยู่นะครับ ต้อง กราบขอโทษ พ่อไหมด้วยไม่ได้เอาช้างไปช่วยนะครับเพราะว่าเราจะไปทำโรงทานนะครับพาครอบครัวไปทำโรงทานก็เลย เดี๋ยวไปเจอกันอยู่ที่นู่นแล้วเนาะวันที่เท่าไหร่ครับนี่แจ้งบุญ
วันที่23ครับ
วันที่23
วันรวมวันที่23
รวมโรงทานวันที่23ใช่ไหม
ใช่วันแห่24
ฮะ
24เลย
ครับ
วันเดียวแหละ
วันที่24ใช่ไหม
วันรวมกฐิน
อ๋อรวมกฐินอ๋อรวมกฐินวันที่23แต่วันแห่วันที่24
เอาไหมทองเพชรเอาไหม
นี่ครับ ดีใจมากเลยครับผม
ยางบอยใจ
ครับผมโอ้โห ครับพี่ปาล์มก็มานะครับ
ตา
แต่ยังไม่เป็นไรหรอก เอาให้กินเลยจิเจ้าหน้ามากิน กินเลยครับ
ไม่เปิดสระวะ
ไปแล้วบ่ดำ
ตรงนั้นนี่มัน
ครับครับผมครับผมเอาไปเลยครับ
โอ้ย
ดีใจมากเลยครับผมที่มี ช้างครับมาเหยียบที่เหยียบทางให้บ้านครอบครัวทองเพชรเรานะครับ
นี่เราไม่ได้กิน
เป็นสิริมงคลดีมากเลยครับช้างก็ชื่อสิริมงคลเหมือนกัน มีแต่โชคตลาดนะครับ ดูครับพ่อไม้ใส่หมวกครับ
หมวกพิเศษครับ
หมวกโบราณนะครับสงสัย กระหม่อมบาง กลัวเป็นหวัดนะครับ
ที่สิบถืองวดนี่
สีทับไทยก็มานะครับวันนี้ ดูครับดูครับ ดูทองเพชรเราอยากเล่นกับพี่สุพรรษานะครับโอ
ทองเพชรโต้เท่าสุพรรษาแล้ว
ครับ พอเป็นเพศผู้อย่างนี้แหละครับก็เลยโตไว
ครับผม
โอ้มีแต่คนยิ้มแย้มเลยครับ
อิ่มบุญครับวันนี้อิ่มบุญครับควานหอย
อิ่มบุญบ่
ครับไปทำบุญมาอิ่มบุญครับวันนี้
ได้บุญมาเลยอิ่มนะครับ
เดี๋ยวไม่หน้าตาแต่คนยิ้มแย้มแจ่มใสครับ
ยังคือกินเอาแต่น้ำ
โอ้ดูแต่ละคนนะครับอิ่มบุญมาเยอะเลยครับ
ครับผม
โรงงานบุญอ่อยเนาะ
ได้ทั้งช้างได้ทั้งควานเลยครับวันนี้ครับ
โอ้ดีครับดีครับผมว่าผมจะไปช่วยอยู่ ก็เลยไม่ได้ไป
ครับ
ก็เลยมีธุระ
ให้มงคลกิน
ว่าจะตีเพลงจะไปหาที่ดอก
บัวมงคลกินน้อยเนื้อมันเดียวให้
มีแต่ระทึกนะครับมีแต่ระทึกเลย
โอ้ย
พอเรียนตามหาคลิปมีแต่ระทึกเลยนะ
ครับ
เดี๋ยวมาเอาซื้อกับเขาหน่อย
โอ้ครับผมโอ้โหพ่อไม้นี่งายาวมากเลยครับงา ครับผมโอ้บารมีนะครับนี่ครับ
ไปดูใกล้ๆครับ
ครับผม
พ่อใหญ่ครับจับเลยจับได้ครับจับงานได้เลย
จับได้ไหมครับ เดี๋ยวจะจับให้ดูนะครับ
เอา
งาใหญ่มากเลยครับนี่ครับโอ้โห
เป็นบารมีครับ
งาใหญ่งายาวมากเลยครับโอ้โห
ให้ไป ให้ทองเพชรเอาใหญ่ขนาดไหมเอาขนาดไหม
โอ้ ไม่
ทองเพชรอ่ะ
ครับผมก็ไม่ต้องใหญ่ขนาดนี้หรอกครับ
โอ้ดูไปแย่งเขา
เออ โอ้ได้ แน่
ครับดูครับทองเพชรอุ้ยทองเพชรดีใจมากเลยครับ
ใหญ่เข้าจะใครเอาเข้า
สุภาษาไหนพี่ฟิล์มไม่มาบ่พี่ฟิล์ม
ทีมขึ้นรถแล้วฝนตก
โอ้ฝนตกไปแล้วบ่ โอ้
อ่ะ
ตอนแรกอะ
ไปแล้วบ่ ไป
เอาไปสันโอเคนะครับโชคดีนะครับ
ไปก่อนเลยครับ ก่อนเลยมงคล
อิ่มบุญนะครับอิ่มบุญ โอ้
ผมก็ต้องขอตัวก่อนนะครับผม
ครับผมโอ้เอาครับผมโอ้
ครับเชิญพ่อแม่แม่
เชิญ
FC นะครับ
ทูดักเป้า
พ่อแม่นะครับผมไปร่วมงานบุญได้นะครับวันที่ 23 24 กฐินที่บ้านพลเงินนะครับวัดป่านพยอมครับผม
ครับผม ครับร่วมบุญกฐินได้นะครับผมสาธุครับผม
กราบอนุโมทนาสาธุครับผม วนทุ่ง วน
เอาไปกินด้วยครับเอาไปกินด้วย
วน
โอ้สาธุสาธุโอ้โห
วน วนวน
ครับผม
เอาน้ำไปท้องเพชรหน่อยเยอะน้ำเพชรหน่อย
ไป พ่อไหมนะครับหัวใจศิลป์นะครับ นำโดย
เอาน้ำท้องเพชรหน่อยเอาน้ำท้องเพชรหน่อย ตักแล้วเป้าหู
เฮ้ย โอ้ โห
เก่งมากเก่งมากครับไม่ธรรมดาเอามาอีกรอบนึงเอา
ภาพเด็ดนะครับ ภาพเด็ดนะครับฟูจิเดินไปบ่ฟูจิ ครับผม
มาไปตรงนี้มา
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอะไรครับอะไร อะไร โอ้โห ขอให้โชคให้หมานเด้อพ่อใหญ่ทองเงิน รดน้ำมนต์ให้นะครับ
ครับผมขอตัวกลับบ้านก่อน
ครับผมครับผมสำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้ครับก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ในช่องพลายทองเพชรด้วยนะครับ สวัสดีครับผม